สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่นุ้ยนะครับ อิชิโตนะครับ วัดยางฆ้อนะครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ ปี 2558 นะครับ นี่เป็นรูปหล่อเนื้อโลหะผสมนะครับ เป็นการหล่อเทหล่อแบบเทช่อนะครับผม แล้วก็เจาะรูอุดมวลสารนะครับแล้วก็มีโค้ดอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงปู่นุ้ยนะครับ นี่เป็นหล่อมีเมตตาด้วยนะครับ จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่นั่งสมาธิอยู่นะครับ ผิวพรรณพระหล่อนะครับก็ต้องเป็นผิวพรรณที่มีขรุขระนะครับเป็น นี่ใช้วิธีการหล่อแบบ โบราณนะครับนี่ผิวพรรณค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับ นี่ขี้เบ้านะครับขี้เบ้าเป็นคล้ายๆลักษณะเป็นปูนขาวนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับก็จะเขียนว่าหลวงปู่นุ้ยนะครับผม อิชิโตนะครับผม นี่ส่วนของด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับผิวพรรณค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับ ใช้วิธีการเทหล่อช่อนะครับแบบโบราณนะครับ นี่แต่ว่าจีวรคมชัดลึกนะครับ นี่ผิวพรรณขรุขระนะครับ แต่จีวรเป็นสันคมชัดลึกเลยนะครับ ตัวอักษรนะครับเขียนว่าวัดยางฆ้อนะครับผม นี่นะครับ ถ้าส่องจากด้านข้างนะครับผม นี่ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเห็นริ้วจีวรนะครับ ขี้เบ้านะครับเป็นสีขาวๆนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างก็มีก้านช่อนะครับตัด มีก้านช่อให้เห็นอยู่ฝั่งนี้นะครับชัดเจนนะครับเจาะรูอุดมวลสารนะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็เป็นโค้ดนะครับตรงนี้เป็นโค้ดนะครับ นี่มีการตอกโค้ดอยู่นะครับ นี่เจาะก็เจาะรูอุดมวลสารนะครับ ปิดทับด้วยปูนขาวนะครับผม นี่ หลวงปู่นุ้ยนะครับ ก็เป็นเกจิสมัยแรกๆของอำเภอท่าแซะเลยนะครับ เป็นเกจิยุคเก่ามากนะครับ นี่ รูปหล่อของท่านก็เป็นการจัดสร้างครั้งแรกนะครับ แต่ก็มีประสบการณ์ดีมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะครับ นี่ เกจิที่ร่วมในการปลุกเสกครั้งนี้นะครับ ก็มีหลวงพ่อโปร่งนะครับ วัดถ้ำพุตะเคียน อาจารย์ตุดนะครับ วัดธรรมถาวร หลวงพ่อจรัญนะครับ วัดช่องลมสอง หลวงพ่อช่วยวัดหน้าค่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิดังแห่งยุคนั้นเลยนะครับ นี่ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณ หลักร้อยแก่ๆถึงพันต้นๆนะครับแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ นี่อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ